สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับรายการ Duo Player เหมือนเคยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ วันนี้เราก็มาแล้วสักทีนะครับ ชายที่ GM เหลี่ยมเหลี่ยมใส่นะครับ อิจิโกะไว้นะครับ มาแล้วมาแล้วโอ้โห มาอย่างเท่ควายวันเนี้ย ตัวตึงบริงน้องมาก โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาตามล่าอิจิโกะไว้กันนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นห้าดาวไหมนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะขึ้นห้าดาวได้ไหม โอเคท่านผู้ชมไป เราอย่างแรกที่ผมต้องทำก็คือ รับของรับกันรับกัน โอเค กิจกรรมรายเดือนกดรับให้หมด โอ้โห ใกล้ได้แล้วนี่หว่า เติมอีกนิดนึง ไปท่านผู้ชมเราไปกิจกรรมรายเดือนก่อน เอ่อ ขออนุญาตเช็คของก่อนนะครับ ผมมีเศษแดงเก้าสิบแปดนะครับแล้วก็โยกอีก สามหมื่น นะครับแล้วก็ ที่สุ่มอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับว่าจะได้ไหมมาดูกันไปไม่พูดพร่ำทำเพลงกดเปิดไป ดึงดึงถือดึงถือดึง ขอสักตัวดีๆอ่ะขอสักตัวดีๆอ่ะ ซาโดฮัท สวย
ピチピチピピチピチニャンパス。よくわからないけど、ドンマイなの。ゴロゴロ。おジュースいりませんか？ピーマン汁、小松菜汁、ほうれん草汁。ねえねえ、朝ごはんの時間な。うち大社役やり
โอเค ดับแล้วท่านผู้ชม อิจิโกะไว้ ชาดา โอโมชิเนะ วันโตชิมัจิตได้เยอะ ไปท่านผู้ชมอาจจะขึ้นสามดาวกัน กดไป ยาวๆยาวๆ สามดาวสามดาว
破れたラブレタ。破れかぶれの破いたが竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたラブレタもてすったこらさ。やぶれかぶれの竹やぶの中へ。やぶから棒に。やぶれたラブレタ。ピチピチピピチピチニャンパス。よくわからないけど、ドンマイなの。ゴロゴロ。おジュースいりませんか？ピーマン汁、小松菜汁、ほうれん草汁。ねえねえ、朝ごはんの時間な。うち大社役やりたい。新幹線ごっこ。
あ、やれやれ。
ねえねえ、できた。問題集できた。あーい、うちも食べる。
休むんじゃい。にゃんにゃんパス。やぶれかぶれの竹やぶの中へ。やぶからぼうに。やぶれたらぶれた。やぶれかぶれのやぶいたが竹やぶの中へすったこらさ。やぶからぼうにすったこらさ。やぶれたらぶれたもてすったこらさ。やぶれかぶれの竹やぶの中へ。
เอาละครับโอ้โหวันแรกก็ขึ้นห้าดาวอีกแล้ววันแรกก็ขึ้นห้าดาวอีกแล้ว ใช้โกด้วยรับรับรับ ไปท่านผู้ชมแล้วก็รับไอ้นี่ด้วยอ่าเราก็จะได้ ปลุกตื่นอาวุธมาด้วยนะครับ เนี่ยเราเปลี่ยนตัวกันเปลี่ยนตัวกัน เปลี่ยนเป็นอิจิโกะไว้ นี่ โคตรเท่ ไปครับท่านผู้ชมเราก็จะ ขึ้นกรอบทองกัน ผมใช้นี่ในการขึ้นกรอบทองนะครับนี่ ไปไป มันจะได้ไม่เปลืองของด้วย โอเค ไปไปไปขึ้นกรอบทองกัน อัพเวลด้วยสิ อัพเวลขึ้นเจ็ดสิบครับ อัพเวลก่อนอัพเวลกันอัพเวลอัพเวลยาวๆเลย ยาวๆครับยาวๆขึ้นเจ็ดสิบ โอเค ก็ขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมไปกดอัพต่อ ขึ้นกรอบทองกัน ทำแบบนี้เพื่อเธอคนเดียว ไปแล้วก็ขึ้นกรอบทองหนึ่ง โอเคกรอบทองสอง โอเคขึ้นตันแล้วนะครับจากนั้นก็มาที่อาวุธ อาวุธนี้ใช้เยอะนิดนึง ทำไมอันสุดท้ายไม่ได้ กวาดล้างไปเลยกวาดอะไรอะ ตึงตึง เราก็ซื้อ stamina นะท่านผู้ชม กวาดล้างกวาดล้าง ผมอยากให้ จี เอ็ม เอานี้มาเลยอะครับเอ่อเอาไอ้นี่มาไอ้ที่มันแบบ เป็น dungeon dungeon ตีเพิ่มเอาเงินอะได้ไหม จี เอ็ม ผมขอแค่นี้คือเงินไม่มีจะกินละ ไม่มีจะใช้ละเห็นไหมอัพทีหนึ่งนี่แบบ แทบร่วงอะแทบหล่นอะ จุกอะมันจุกอะ เข้าใจไหม จี เอ็ม นะ โอเคแปดเอื้อ โอเคท่านผู้ชมขึ้นมาละ อุ้ยเพิ่มมาเยอะมากเลยท่านผู้ชมไป ต่อไปก็ไปรับกิจกรรมนี้ก่อน กิจกรรมชี้หยก โอเคท่านผู้ชม แล้วก็กิจกรรม กิจกรรมใช้จ่ายเงินนะ โอ้โห เราใช้ไป แปด เอ็ม ไอ้เหี้ยโคตรรวยอะ รับทุกอย่างครับที่เป็นเงินเป็นทอง เศษแดงผมเหลืออะไรอะเศษแดงผมเหลือสิบห้าตายแล้ว แล้วก็ เออ เราทำการอะไรต่อ
何も
เราจะมาแทนใครดีเอ่ย
崩壊。
โอเค ผมรู้ละ ผมทำการเปลี่ยนเมตา ผมทำการเปลี่ยน อันนี้ก็อัพไป โอ้โห ลุกตื่น อย่าท่านผู้ชมเราก็อัพได้ยาวๆเลย โอเค เราขาดเงิน โอเคท่านผู้ชม เราก็อัพทุกอย่างเลย อันนี้ก็ปลุก ปลุกตื่นได้ ปลุกเลย อันนี้ก็อัพทุกอย่างครับ อัพทุกอย่างเลย โอเค แล้วก็ปลุกตื่น ปั๊บ นี่ก็ปลุกตื่น ปั๊บ โอเค เราเหลือไว้เผื่อได้ใช้ อันนี้ได้ใช้ ใช่ใช่ใช่ โซต่อสู้ ขาดแค่หนึ่งอัน ไปง่ายครับ ไปที่ตู้กดเรียบร้อย ได้แล้ว โอเค เราขาดอีกสิบห้าอันพอดีเป๊ะ สิบห้าอัน ใช้เศษแดงเลยครับ โอเค จากนั้นก็ เดี๋ยวผมดูเบียร์คีเบียร์คุยาผมก่อน โอ้โห อีกยาวกว่าจะอัพ ท่านผู้ชมเงินเราหมดแล้วอะเรายังไม่ได้อัพ skill เลยอะ <laughs> โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเรื่องอัพ skill เดี๋ยว ค่อยมาอัพทีหลังก็ได้ เพราะว่า ไม่มีแล้วอะไม่มีเงิน โอเค ส่วนโซต่อสู้นะครับ ที่ ดีก็น่าจะเป็นโซนี้ โซชูล่าไม่จำเป็นนะครับ โซทำร้ายนะครับ มีโซนี่กับ โซนี่นะครับ ก็เห็นว่าเขาใช้ตัวนี้ด้วยเนี่ยครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละมั้งครับ โอเคครับผู้ชมต่อไปก็พอเปลี่ยนทุกอย่างแล้วนะครับ ที่เป็นสายสถานะ แล้วก็มา เปลี่ยนปู่ยาม่าของเรานะครับ โดยการที่ปู่ยาม่าเราจะทำการถอดนี่ออก แล้วใส่เป็น ใส่เป็น ใส่เป็นนี่ อ่ะ ให้ปู่ โอเค โอเคท่านผู้ชมพอเปลี่ยนเสร็จปั๊บ แล้วก็ไปหาตัวที่มันมีติดสถานะนะครับ มีโทชิโร่นะครับ แล้วก็มายุริ มายุริ แล้วก็มัตสึโมโตะนะครับ ก็ยังอัพดาวไม่ได้ มีมัตสึโมโตะอีก แล้วก็มีอะไรอีกอะ โทชิโร่ โทชิโร่ แล้วก็ลูเคียนะครับ เอ่อ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ เอ่อ โทชิโร่ร่างบางไข่นะครับ ไอเดี๋ยวผมไหนๆผมก็จะนั่นละ ลองสักนิดนะ ไปท่านผู้ชม ลองลองลอง อยากได้เหมือนกันนะ โทชิโร่อ่ะ มาดูกัน ตึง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  อ่า อีกแค่หนึ่งท่านผู้ชม กดไป จะได้ไหมโทชิโร่อะ โทชิโร่จะได้เปล่า เอาละครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปกดตรงนี้ น่าจะได้พอดี ใช่ไหม ใช่ ท่านผู้ชม ไป โทชิโร่ go ตึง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  ขอ ขอละ อย่า อย่าห้าเศษ อย่าห้าเศษ ขอสิบเศษ ขอสิบเศษ โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้โห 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 ดวงอย่างแย่นะ เออ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมค่อยยัดอีกรอบนึง โอเค เรามาเปิดใช้งานนี้ก่อน กดอัพด้วย โอเค พลังก็จะเพิ่มนะครับ ไป รอบนี้ต้องได้แน่ๆ ติดพิษ ใบ โอ้โห รอบนี้ไม่น่าครับท่านผู้ชม ขอไม่รถฟูรี่ แช่แข็ง ได้ไหมรอบนี้ อุ้ม ไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำไมไม่ได้อะ ทำไมมันไม่ตีแบบเขาอะทำไม เออ เออ ไม่เป็นไรหรอกท่านผู้ชม ถ้าสุดว่าใครรู้วิธีนะครับ ก็ ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ สร้าง damage ใส่ศัตรู ก็ผมใส่สี่ตัวแล้วนี่ ห้าตัวแล้วนี่ ทำไม ulti ยังแค่นี้เองอะ หรือพออัพ fury ไม่เต็มเหรอ ไม่น่าเกี่ยวมั้ง โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็อัพอิจิโกะไว้ถึงห้าดาวนะครับ แล้วก็ มา test นิดนึงนะ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
よくわからないけど、ドンマイなの。ゴロゴロ。おジュースいりませんか？ピーマン汁、小松菜汁、ほうれん草汁。ねえねえ、朝ごはんの時間な。うち台車役やりたい。新幹線ごっこ。
あ、やれやれ。
ねえねえ、できたー。問題集できた。あーい、うちも食べる。休むんじゃーい。